ระระดับน้ำเทียบเอวแล้วตอนนี้เข้าไปไม่ได้นะครับ
มัน
เราไปตามตาใครตาใครไม่พักงูลูกตาใครอย่างนี้ ตาใครอยู่นะ เดี๋ยวเข้ามาชมที่ไหน
ถึงในขอกอยู่ตรงไหน
นู้นเลยฉันก็ลงกัน นั่นเลยนั่นเลย แต่ว่าเดี๋ยวนี้จับอยู่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว อยากมันวิ่งลงน้ำนั่น มามา
เด็กมันมา
เออต้องคือ อ่ะนู่นนู่นนู่นข้ามนู่นเลย ถึงข้ามถึงทำผืนอะไรเดี๋ยว อ่ามันไปในป่าเลยนู่นเนี่ยว่านอ่ะหมูมันจับแล้ว เออยืนแล้ว
เลยมันแล้วนะ ฮันว่าไหนเดี๋ยว
ทางที่ดีต้องต้องต้องเข้าในโรงเนี่ย
พอมัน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 เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันปีขึ้นถกได้อะ
นู่นนู่นนู่นมันจำเสียงของนู่นได้
แต่มันเสียงมือว่านมันขึ้นนี่
ต้องให้จะเอามาดูให้ปาเกตตัวปาเกตให้อาสมสุขว่า
เออมันจับได้ปะ
นู้นู้เลยแต่นู้ โอ้ย มาถึงกอดหมูหน่อยเดี๋ยว
เออหาเลยถ่ายคลิปแล้ว
แต่วันนี้มันเดี๋ยวมันอยู่มัน
เนี่ยมาตรงนี้เนี่ย เตรียมตัวแล้วนี่
เออ เราเลี้ยง
ไปเร็ว
เราเลี้ยงแต่งัวกันเปล่าหมูไม่ว่าเลี้ยง
มา อ่า ดู
มันอยู่มัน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 มา
โย ผู้ชำนาญมากเลยผู้ชำนาญคือลุงอยาก ลุงอยากคือมันเก่ง ลุงอยากมันเก่ง ลุงอยากคือคนเก่งสู้
ไม่เกี่ยวมันเลยไหม
อย่ามาจากการนะตอนนี้
โอมากับตอนนี้นี่ก่อนเนาะพวก
มาลุกลุกอยากถ้าเราไป ลุกลุกลุก
มาดู
อ่าได้แล้ว
มูมันมูมันอ้วน ไปช่วยจับก่อนนะนู่น
เออได้ได้
มารับบ้าน นู่นไปจับเร็ว
ตรงนี้
นู่นใจเย็นก่อน
เอาเอาระวังกามันเลยเดี๋ยว
no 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 no
เดี๋ยวเดี๋ยว
no
มันเหลือมันเหลือ เออเอาเอาเอา ย้อนย้อนมั่งย้อนมั่ง
โน่จับตัวมันเลยโน่ ลุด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 
ย้อนย้อนย้อนมา เปล่าพี่
อืม ฉันจะไม่ลำกว่าหมูนะ
ครับลุงกำนันครับ
ครับ
ที่บริเวณนี้ตกหนักมากี่วันแล้วครับ
ชกทำมันเนี่ย
สามวันแล้ว
ครับ
หนักสุดเลยว่า
ว่า
ครับครับน้ำประมาณไหนได้ครับ
ถ้าเจ้าบ่ได้
ครับครับแต่ว่าก็คืออยู่ที่ฟาร์มหมูเลยหรือว่า
เดี๋ยวผมมูน้ำเทียบอยู่
อ๋อสักกี่เมตรได้ครับตอนนั้น
ตอนแรกว่าเนี่ยเหม็นนึงได้
ครับถึงก็ออกมาเปลือครับ
ผมไปดับ
อืมผ้าผ้ารอดไว้กันไหม
คนไปดับมัน หกเจ็ดต้นว่ะไอ้เจ็ดต้น
อืมครับไปช่วยกันพาออกมา
กับพาเรือ
ถึงกับฟาร์มหมูหรือว่าครับตอนนี้
ออกเม็ดแรก
อืมน้ำจมกี่เมตรได้ครับตอนนี้
ครับ
ประมาณ
เม็ดเลือ
อืมถึงกับกับหมูกี่ตัวได้ครับไหนนะ
ที่ร้อยแปด ที่ร้อยแปดสิบ
อืมถึงกับตอนนี้ก็ไม่รู้อีช่วยเหลือเป็นปลือใช่ไหมตรงนั้น
ไม่จบอ่ะ
ครับน้ำยังเฉียวแรงเลยไหม
น้ำเกี่ยว
อยากขอความช่วยเหลือของหน่วยงานได้มั้งครับ
แหละ ตรงนั้นเนี่ย
อืม ครับ
ไอ้ก็มาช่วย
อืม มีหมูรุดหมูได้บ้างแล้วไหมครับตอนนี้
เลื่อนแล่ไปแล้ว
มีรุดบ้างเลยไหม
กับ
ถึงกับเดี๋ยว
พอต้มมันบอลไอ้แก้วบอกมูติดอยู่หนู
มีต่างรุดมีต่างตาย
อืมครับเดี๋ยวอีกข่าวไว้แล้วได้เรื่องไหมครับตอนนี้
อ๋อไปไม่ถึงออกนะบอกไปตักทอพอได้
ครับ เดี๋ยวใครพบใครได้ก็คอยให้ช่วยแล้วไม่นั่นเลยนะ
นะ
แถวนี้น้ำทะเลนุ้นได้กันใช่ไหมครับ
น้ำได้นุ่นนั่นเนี่ย
อืม ถึงกับที่บ้านก็ จมน้ำได้เหมือนกันใช่ไหม
ครับ